ค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาเลยนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับนะคะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะเอาละค่ะเช้านี้นะคะศุกร์13ทุกคนถามว่าเราฝรั่งเขาอาจจะไม่ชอบนะคะศุกร์13แต่เราว่านะคะ ในไลฟ์วันศุกร์เป็นวันแห่งความสุขนั่นเองนะคะมองให้เป็นความสุขมันก็มีความสุขแต่ถ้าเรามองให้แบบอุ้ยมองบอกว่าบางคนบอกโอ๊ยศุกร์13ไม่ดีหรอกอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะมันก็คือวันวันหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนเอาละค่ะมาค่ะวันนี้เราก็เลยทำแรนดอมเกี่ยวกับ นะคะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากการจองจำจากนะคะความอาฆาตแค้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ทำไว้ในปีนี้ไหมนะคะคุณจะหลุดพ้นไหมปีนี้หรือว่าต้องไปต่ออีกปีหน้านะคะอ่ะนะคะเราขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนของทุกคนเปิดไพ่นะคะขออนุญาต โอเคค่ะมาค่ะนะคะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากการจองจำนะคะจากสิ่งต่างๆที่คุณเคยกระทำมาคุณรู้ดีนะคะว่าคุณทำอะไรไว้นะคะ จากนะคะความอาฆาตแค้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะคะเคยทำไว้แล้วเขาอาฆาตแค้นคุณคุณจะได้หลุดพ้นไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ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  The Wheel of Fortune เราบอกแล้วไงว่าถ้าคิดดีมันก็คือสิ่งดีๆเตรียมรับความสุขในปี 68 ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเตรียมรับได้เลยนะจ๊ะ เตรียมรับได้เลยนี่คือดวงชะตาคุณจะเปลี่ยนไปในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีแล้วก็10ถ้วย ความสุขเต็มเปี่ยมนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยค่ะอ่ะมาโชว์แบบนี้เลยนะคะความสุขเต็มเปี่ยมนะคะดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตคุณก็เปลี่ยนนะคะคุณจะได้หลุดพ้นนะคะออกจากนะคะเหตุการณ์บางอย่างนะคะที่จองจำคุณไว้นะคะความอาฆาตแค้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องนะคะได้เจอแบบนี้นั่นเองคุณเองก็รู้ดีนะคะว่า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเลยค่ะนะคะมันมีเสียงบางสิ่งบางอย่างแบบอยู่ในหูมันก้องอยู่ในหูอะค่ะทุกคนนะคะขนาดเช้านะคะมาค่ะคุณจะได้หลุดพ้นนะคะออกจากนะคะการจองจำจากความอาฆาตแค้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไว้ได้หรือไม่นะคะขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์นะคะสิ่งไหนผิดลูกขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะนะคะ มาค่ะ มาดูตัวตนของทุก ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัวรับความยิ่งใหญ่ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง3เหรียญนั่นเองนะคะ ช่วงนี้กีฬาสีกำลังพุ่งใช่ไหมคะ หน้าหนาว ทำไมหน้าหนาวถึงมีกีฬาสี เพราะว่าเขาจะวอร์มร่างกายให้อบอุ่น นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ3เหรียญ ช่วงนี้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้ alert เข้าไว้ 3เหรียญความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะมาให้คุณเตรียมพลังนะคะ energy บวกบวกไว้เลยนะคะ ทุกเช้าไม่ว่าจะเป็นเช้าวันไหนก็ขอให้มีความสุขทุกกลางค่ำกลางคืนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ นะคะ มาค่ะ ทุกคน ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ณ ช่วงเวลานี้การเงินการงานคุณเราบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หน้าที่การงานของคุณเงินเดือนคุณจะเพิ่มขึ้น งานของคุณ คุณจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ถ้าเป็นราชการคุณได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอนค่ะ หรือว่าคุณอาจจะได้ย้ายไปตำแหน่งใหม่ๆที่นะคะเหมาะสมกับคุณและคู่ควรกับคุณนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ณช่วงเวลานี้นะคะ แน่นอนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ความอาฆาตแค้นก็ยังมีอยู่นะคะ ดูนะคะ นี่คือความอาฆาตแค้น ถามว่าคุณต้องเจอความอาฆาตแค้นนี้ไหม ช่วงนี้คุณยังเผชิญอยู่นะคะ แน่นอนที่เราบอกว่าในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ มันก็ต้องปะปนกันไป คุณต้องยอมรับให้ได้ เหมือนบางคนที่เม้นมาบอกว่า เมื่อไหร่จะโพสต์สักที ลิงก์ก็ไม่ให้ลิงก์ เปิดแต่ว่าไม่ให้บทสวดอะไรเลย คือเอาง่ายๆนะคะ ทุกคน การที่เราจะส่งบทสวดให้ทุกคนเนี่ย เราต้อง ดูก่อนว่ามันใช่หรือไม่ และถ้าเราพิมพ์ผิดไปสักตัวเดียวหรืออะไรสักตัวเดียวอ่ะ ชีวิตคุณก็มีปัญหาที่เราบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ บางคนเม้นมาแบบไม่รอและรำคาญอย่างเงี้ย ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ดี เราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือเราเป็นผู้รับนะ แต่เรารับให้แบบเพาะพิงเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ ทุกคนก็ทำงานอ่ะ เราก็ทำงานนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่โกรธเลยนะ เราเข้าใจว่าเขาอยากได้จริงๆ แต่ว่าคำพูดเขาอาจจะไม่สละสลวยสำหรับคนอ่านเนาะนะคะ แม่หมอเป็นคนรับสารไง แต่แม่หมอก็ไม่โกรธเขานะ เข้าใจเขาว่า เฮ้ย แต่ละคนมันมีดอกไม้นานาพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจตรงกันนะคะ แม่หมอพยายามเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย แม่หมอเนี่ยไม่มีเวลาตอบให้ทุกคน ไม่มีเวลาทำกราฟ คือช่วงนี้มันเป็นทุกคนอาจจะเจอใช่ไหมที่แบบ ช่วงนี้เดือนนี้มันจะเป็นแบบโอ้รีบทำรีบทำรีบทำอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้พักยาวๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะและนะคะนี่แหละก็เลยบอกว่า แม่หมอปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะใต้คอมเมนต์ทุกอันเลยบางคนที่บอกว่าไม่เห็นเจอโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าแม่หมอ ไม่เห็นเจอโพสต์ไปดูที่คอมเมนต์นะคะแล้วก็จะมีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่แม่หมอตอบว่าอยู่ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นั่นแหละค่ะจิ้มลิงก์ไปเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาแม่หมอจะส่งให้เองค่ะนะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะคะใน EP 4นะคะ476อะค่ะแล้วก็477นะคะอย่าใจร้อนนะคะทุกคนนะคะมาค่ะนะคะแล้วยังไงต่อคะนะคะเนี่ยค่ะนะคะเมื่อคุณเจอนะคะต้องมีอุปสรรคแน่นอนนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะต่อค่ะ และมันกำลังจะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความอาฆาตแค้นของเขาที่จองจำคุณไว้ จองจำคุณในนะคะในถ้ำปิดประตูล็อกกอนและตอนนี้เขากำลังจะปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นนี่ค่ะนี่คือตัวคุณกำลังจะก้าวไปสู่ประตูดวงใหม่ประตูแห่ง 2025 นั่นเองปีหน้าคือ 2025 ลาที 2024 นั่นเองนะคะหรือนะคะประตูแห่งคำว่า 68 เลข 68 คือเลขที่มงคลนั่นเองนะคะทุกคนจ๋าแล้วไงต่อคะประตูบานใหม่ของคุณกำลังจะเปิดนั่นเองคุณจะหลุดพ้นออกจากการจองจำบางคนบอกว่าโอ้ยผมทำสีเทามาเยอะมากเลยตอนนี้กำลังชดใช้กรรม ถ้าเราสำนึกผิดไม่มีอะไรไม่มีคำว่าสายสำหรับคุณนะคะต่อค่ะ และ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่เราบอกว่าไม่มีอะไรคำว่าสายเมื่อคุณสู้คุณก้าวออกมาจากนะคะจากความมืดมนจากความอ่อมความยมอะไรของคุณชัยชนะอยู่แค่เอื้อมค่ะนี่คือ7ไม้เท้านะคะเมื่อคุณกล้า ก้าวขาออกมาข้างหนึ่งได้ก้าวขาอีกข้างหนึ่งก็จะตามมานั่นเองนะคะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณนะคะและคุณจะได้หลุดพ้นออกจากการจองจำนะคะจากความอาฆาตพยาบาทนะคะจากสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำไว้นั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะปีใหม่แน่นอนนี่คือเดอะสตาร์ปีใหม่ค่ะทุกคนปีใหม่ใช้ไรกว่าเดิมปีใหม่ รวยรวยรวยนั่นเองนะคะ เฉิดฉายไฉไลคุณจะมีสง่า คุณจะมีออร่า คุณจะโอ้โหพราวเลยค่ะ ทุกคนมีแต่ความสุขเหลือๆสุขเหลือล้นนะคะ ดาวดวงใหม่ชีวิตใหม่ของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งคุณได้มาเจอแม่หมอทุกเช้า ทุกกลางค่ำกลางคืน ทุกเวลาไหนนะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานบวก และคุณจะมีความสุขสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาคุณนะคะค่ะทุกคนแต่บางคนลูกดวงนี้โอ้โหถูกแล้วถูกอีกถูกแล้วถูกอีก The Tower นะคะ ความอ่อมความยม ความวิบากกรรมของคุณมันจะสิ้นสุดลงไปในปี 68 ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อะไรที่มันไม่ดีบ้านหมายถึงว่าอะไรที่มันแบบว่าเสื้อผ้าหรืออะไรมันรกๆทิ้งไปให้หมดนะคะ เสื้อผ้าเขาก็มีมนต์ขลังของเขานะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นหรือคุณทำกับใครไว้ คุณก็ไปอโหสิกรรม อโหสิกรรมยังไงอะแม่หมอนะคะ เราโกรธเราไม่ต้องไปโกรธเขาค่ะ อโหสิกรรมไม่ต้องไปถึงเขาก็ได้ค่ะ เราอโหสิกรรม บทอโหสิกรรมแม่หมอโพสต์ไว้ให้หลายโพสต์มากเลยนะคะ ไปตามหาดู หาไม่เจอแม่หมอ แม่หมอปักลิงก์ไว้ให้ ถ้าคุณพยายามคุณจะเจอ แต่ถ้าคุณไม่พยายามคุณจะไม่เจอนะคะ และขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเจอคุณ ถ้าคุณพยายามหาคุณจะเจอเหมือนวิบากกรรมที่คุณเจอ เหมือนคุณเจอการจองจำนะคะ ในครั้งนี้แหละค่ะ ถ้าคุณกล้าแล้วคุณจะเดินออกมาอย่างสง่าสาผ่าเผย เป็นแม่ทัพอันยิ่งใหญ่ อันเกรียงไกรนั่นเองนะคะ จุดจบของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นจากความอาฆาตแค้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำไว้นะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการเงินก็จะมานะสิคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะเข้าใจและตระหนักนะคะ แล้วการเงินจะเข้ามา คุณจะศึกษา คุณจะเรียนรู้ คุณจะเข้าใจบริหารจัดการด้านการเงินได้ดียิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณได้โบนัสมาใช่ไหมคะ คุณก็จะไม่บอกญาติหรอก คุณจะบอกแค่ว่า อ๋อ ได้แค่นี้ ที่จริงคุณอาจจะได้เป็นแสน คุณก็บอกว่า อ๋อ ได้แค่ 20,000 เองแบบนี้ค่ะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณ เมื่อคุณได้รู้จักแม่หมอ เมื่อคุณได้มาเข้านะคะ เป็น FC แม่หมอ แม่หมอเชื่อว่าพลังงานบวก Energy ของแม่หมอทุกเช้าทุกค่ำจะส่งให้คุณมีแต่พลังงานดีๆ ชีวิตคุณจะมีความสุข ญาติของคุณ เพื่อนของคุณก็จะมองคุณเปลี่ยนไปว่า เฮ้ย ทำไมคุณเป็นคนใจดีจังเลยอ่ะ ทำไมคุณยิ้มตลอดเวลา ทำไมคุณมีความสุข รอยยิ้มของคุณมันสามารถช่วยชีวิตของใครหลายๆคนให้เพื่อนร่วมงานคุณได้นะคะ จำไว้เลยนะคะ นี่แม่หมอเจอกับตัว เมื่อเขาทุกข์ เมื่อเขาเห็นเรายิ้ม เขาเห็นเรายิ้มหรือหัวเราะ เขาจะมาตีสนิทกับเรา เพราะเขาอยากได้พลังบวก ซึ่งเราก็มอบให้เขาเลยค่ะ นะคะ ทุกค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและใครที่ทำสมาธินะคะทำสมาธิไม่จำเป็นจะต้องไปทำที่วัดหรืออะไรเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวดมนต์แค่5นาทีอะคืนนี้ฉันจะสวดแค่นี้แหละ ฉันจะสวดแค่ อรหังกับอิติปิโส แล้วฉันก็จะแผ่เมตตาให้ฉันกับพ่อกับแม่แค่นั้นเองนะคะ มีชีวิตที่สุดสวย ที่สุดหล่อนะคะ จงรอให้เป็นเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วความสุขจะมาหาคุณเหมือนในรูปนี้ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่คุณจะได้รับพลังงานดีๆ นั่นเองนะคะ ความผิดหวังเสียใจที่คุณอ่อมคุณยม The Tower นะคะ ชีวิตคุณของคุณ คุณอย่าลืมนะคะ แม้ว่าคุณเจอสี่ถ้วยที่มันคว่ำแต่ด้านหลังของคุณมันคือหนึ่งถ้วยที่มีพลังมหาศาล พลังหนึ่งถ้วยนี้แหละจะกอบกู้เอกราช ให้คุณมีความสุขให้ได้ เมื่อคุณยังมีลมหายใจ แล้วพูดคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไปนะคะ แล้วมันก็ผ่านไปจริงๆ มันจะมีอะไรปิ้งแวบเข้ามาหาคุณเสมอ เราพูดได้เลย เพราะเราเจอและลูกดวงของแม่หมอก็เจอนะคะ เขาแคปมาบอกแม่หมอนะคะ หรือว่าคุยแม่หมอ แม่หมอนี่ฟรีดอมให้กับทุกคนนะคะ ไม่ทิ้งลูกดวงสักคน ลูกดวงทักมา ถ้ามีเวลาตอบตอบตอบเลยนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ไม้กายสิทธิ์นี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ปีหน้าฟ้าใหม่เตรียมตัวเฉิดฉายไฉไลนะคะ เราบอกแล้วไง เมื่อไหร่ที่คุณมีลมหายใจ เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทิศตะวันออกยังมีความหวังเสมอ แสงไฟลิบหลี่แม้จะเป็นแสงไฟแค่เทียนเล่มเล็ก นั่นก็คือแสงไฟ แม้จะเป็นแสงไฟหัวไม้ขีดไฟ นั่นก็คือแสงไฟแสงสว่างสำหรับเราจำไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นความมืดมิด ให้คุณมองดูนี่คะ ไม้ขีดไฟใช่ไหมคะ ไม้ขีดไฟ แม้มันจะเป็น ไม้ขีดเล็กๆ แต่พลังงานมันเหลือล้น มันสามารถให้เป็นไฟก้อนใหญ่ได้ นั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณก็เหมือนแบบนั้นแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก้าวออกมาสู่ข้างหน้าชีวิตจะก้าวไป บางคนกำลังมองหาที่ทางทำเลที่จะสร้างบ้านซื้อบ้านทำธุรกิจของตัวเอง ปีหน้าฟ้าใหม่ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สุขเหลือๆสุขเหลือล้น สุขช่ำๆค่ะ คุณได้หลุดพ้นแน่นอน ความสุขครั้งใหม่นะคะ บ้านที่เคยมีปัญหานะคะ บ้านใครที่มีปัญหาแตกร้าวหรือว่า หมายถึงบ้านนะคะ ไม่ใช่ครอบครัวนะคะ บ้านนะคะ ก็ซ่อมแซมทำความสะอาดก่อนปีใหม่ให้ดีนะคะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเก็บกวาดให้สะอาดนะคะ แล้วความสุขครั้งใหม่ เข้ามาแบบเอ่อล้นเลยค่ะ ก่อนปีใหม่แน่นอนนะจ๊ะที่รักจ๋าแล้วไงต่อคะนะคะ นะคะนี่คือ1ถ้วย1ถ้วยที่เป็นถ้วยใหญ่ความรักบุญกุศลของคุณแต่ทำให้คุณได้หลุดพ้นยิ่งคุณได้มาเจอแม่หมอนะคะแม่หมอ confirm เลยคุณได้มาเจอแม่หมอคุณจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งโรจน์จากที่เคย ดิ่งสุด คุณเชื่อเลยว่าถ้าคุณชีวิตดิ่งสุดคุณได้มาเจอ random แม่หมอนะชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรใหม่ๆจิตใจคุณจะดีขึ้นใช่ไหมคะเรา confirm เลยเพราะเราเจอลูกดวงหลายคนแล้วนะคะ ทุกคนความขาดแคลนความขาดแคลนนะคะการเปลี่ยนแปลงความขาดแคลนถ้าคุณเจอความขาดแคลนนั่นให้ถือว่ามันเป็นบทเรียนว่าคุณจะได้รู้จักใช้เงินนะคะเราก็เคยเจอเงิน20 บาทแต่ก่อนเคยจะจับเงินโกระเป๋าเต็มมีทั้งนู่นทั้งนี่แต่พอได้เรียนรู้ว่าหุยเราต้องรักนั่นแหละค่ะเงินเขามาสอนเราถ้าคุณอยู่ในช่วงขาดแคลนให้จำไว้ว่าเงินเขามาสอนเราให้เรารักเงินให้เรารู้จักใช้เขาและขอบคุณเขาทุกวันนี้แม่หมอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์5 บาท10 บาทนะคะซื้อน้ำซื้ออะไรแม่หมอขอบคุณเขานะคะแม่หมอเห็นคุณค่าของเงินโคตรเห็นคุณค่าของเงินแล้วเมื่อไหร่แม่หมอเห็นคุณค่าของเงินเงินก็ไหลเข้ามาหาแม่หมอนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไฮโลแฟนคุณไม่ต้องกลัวนะคะปีหน้าฟ้าใหม่สดใสไฉไลและที่สำคัญอย่าลืมนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่านะคะคุณนับถือศาสนาไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่เสมอ The Hierophant นะคะคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เหมือนจะจมแต่ก็ไม่จมกลับฟื้นขึ้นมาได้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะนะคะคุณจะได้หลุดพ้นแค่คุณไม่โวยวายแค่คุณรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองว่าเฮ้ยที่เราขาดแคลนมันเป็นยังไงที่เราเจอปัญหาหนักในปี67เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วคุณจะผ่านไปได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปถ้ามันหนักสุดจริงๆเหมือนแม่หมอพูดคำหนึ่งช่างแม่มัน พูดคำนี้เลยช่างแม่มันนะคะแล้วมันก็ช่างแม่มันจริงๆแล้วมันก็โอ้โหชีวิตพุ่งเลยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นการ restart นะคะ reset ตัวเองจากศูนย์สตาร์ทขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่มีใครทำให้ตัวเอง นะคะ ล้มได้ทุกวันหรอกค่ะนะคะเมื่อถึง จุดดิ่งแล้วคุณจะดีดตัวเองขึ้นมาเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีดตัวเองขึ้นมาแบบไหนคะแม่หมอดีดตัวเองขึ้นมาเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยถ้าใครอยากมีแต่งงานจะได้แต่งงานถ้าใครอยากมี baby จะมี baby นั่นเองนะคะแล้วนะคะความสุขล้นๆสุขเหลือๆสุขแบบที่คุณไม่เคยคุณจะเป็นหนึ่งเดียวของตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยสร้างชื่อเสียงให้กับนะคะนี่คือ The Empress นะคะความมั่งมีสีสุขความอุดมสมบูรณ์ความอาฆาตแค้นเขาจะไม่อาฆาตแค้นคุณแล้วนั่นเองนะคะความอาฆาตแค้น ลดลงเยอะมากเลยค่ะแค่5ดาบนะคะและ The Tower มันจะจบลงแล้วค่ะมันจบนี่แหละค่ะเดือนธันวาคมนี่แหละค่ะก่อนนะคะก่อนคริสต์มาสก็ได้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บางคนนะคะก่อนคริสต์มาสช่วงเร็วๆนี้ก็ได้นะคะบางคนนะถ้าคุณมีพลังงาน energy ดีๆเหมือนแม่หมอนะคะบางคนเตรียมตัวเฉลิมฉลองบางคนอาจจะได้เฉลิมฉลองเร็วๆวันนี้นะคะบางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงานนู่นนี่นั่นนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองมีน้องมีเบบีนะคะมีหลานหรือว่าโชคต่างๆที่คุณปรารถนาคุณปรารถนาสิ่งใดเล่าคุณจะได้สิ่งนั้นความมั่งคั่งร่ำรวย DM Page ไม่มีอะไรรวยกว่า DM Page แล้วค่ะนะคะ ทุกคน ฟ้าเปิดฟ้าเปิดสวรรค์เปิดตาฟ้าเปิดทางค่ะทุกคนค่ะนี่คือจัดเมนดวงตาที่3นี่คือดวงตาของจักรวาลที่เปิดให้คุณเปิดออกรับให้ลูกดวงของแม่หมอคนที่เป็นลูกดวงของแม่หมอ 15,000 กว่าคนนี้ขอให้ได้รับโชคทุกคนโชคเล็กโชคน้อยก็ถือว่าได้โชคนั่นเองนะคะให้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างปลดล็อกแน่นอนค่ะเพราะขึ้น The Judgment นั่นเองนะคะ ดวงตานะคะของจักรวาลเปิดแล้วนะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือดวงตาของนบีนะคะพระอัลเลาะห์หรือดวงตาของนะคะพระเยซูนะคะ ของทุกๆศาสนาเลยนะคะที่คุณนับถือของเหล่าเทพต่างๆนะคะขององค์พ่อพิฆเนศที่ประทานให้คุณนั่นเองนะคะ เจ็ดดาบบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะที่เขาเรียกว่ามีชะงักด้านหลังอะค่ะชะงักด้านหลังบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่แล้วคุณไม่กล้าบอกใครนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นธุรกิจที่นะคะที่ เป็นธุรกิจที่ไม่สวยนักหรือว่าไม่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่มันไม่สวยหรอกแต่ว่าคุณทำอยู่เหมือนยกตัวอย่างก็ได้ค่ะเหมือนแม่หมอเนี่ยมาอ่านไพ่ให้กับทุกคนเนี่ย เอาความจริงเลยนะคะญาติแม่หมอไม่มีใครรู้เลยนะคะญาติที่ต่างจังหวัดถ้าเขารู้เขาก็คงแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่หมอก็ยังบอกว่าเอ้ยถ้ากลับบ้านฉันจะพูดยังไงดีนะว่าฉันแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะบางคนก็เป็นอาจจะเป็นธุรกิจสีเทาบางคนก็อาจจะเป็นแบบแม่หมอที่แบบว่ายังไม่บอก ครอบครัวเราว่าเราอ่านเป็นแม่หมออ่านไพ่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะนี่แหละค่ะนี่คือความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่บางคนก็เป็นธุรกิจสีเทานะคะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน และมันก็จะจบจริงๆ ดวงตาที่3นะคะ ความลับของคุณที่เป็นความลับมันจะถูกเปิดเผยนั่นเองนะคะ ความลับบางสิ่งบางอย่าง Ten of Swords นะคะ มันจบ The Tower สิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดความเจ็บปวดนะคะ ที่เขาอาฆาตแค้นคุณเขาได้ปล่อยคุณได้หลุดพ้นดวงตาที่3และดวงตาที่3คุณเห็นไหมคะ ดวงตาที่3ความอาฆาตแค้นพยาบาทกลับเป็นพลังงานที่สนับสนุนคนคุณคอย support คุณจากที่คุณขาดแคลนคุณก็จะไม่ขาดแคลนนั่นเองค่ะ โอ้โห ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดือน The Death คือสัญลักษณ์ประจำเดือนนะคะ ธันวาคมปีใหม่นั่นเองทุกคน The Death โอ้โห ทุกคน The Death นี่คือประจำเดือนของเดือนธันวาคมนะคะ สัญลักษณ์ของเดือนธันวาคม ดวงตาที่3แล้วก็ The Death นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คือไพ่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เราบอกเลยนะคะ สิ่งที่คุณเจอมา มันจบลงภายในเดือนธันวาคมนี้ เรานะคะ เรา confirm ได้ไหมคะ เรา confirm เลยค่ะ สิ่งที่คุณเพราะ The ขึ้น The Wheel of Fortune The Death นะคะ The Tower ดวงตาที่3แล้วมันขึ้นเกิดขึ้นแบบนี้ ปาฏิหาริย์ไหมล่ะคะ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด สิ้นสุดเดือนธันวาคมนะคะ บางคนจะได้ก่อนเดือนธันวาคมนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกสิ่งทุกอย่างรวยเหลือๆรวยล้นๆรวยจุกจุกใครที่เป็น นะคะ ผู้ชายนะคะ เราบอกเลยการงานการเงินราชาโชคการงานคุณก็จะพุ่งนะคะ แต่คุณต้องเลิกออกจากธุรกิจสีเทานะคะ แต่คุณเลิกแล้วแหละบางคน แต่ตอนนี้กำลังนั่งสมาธินะคะ ไม่มีใครแม้แต่ระดับสูงๆเขาก็เคยทำอะไรมาก่อนร้ายๆมาก่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ มันจบนะคะ เขาความอาฆาตแค้นไม่มีแล้วค่ะ ดวงตาที่3เขาให้อภัยคุณ แค่คุณนั่งสมาธิภาวนาเข้า นับถือศาสนาของคุณนะคะ อยู่คนเดียวสวดมนต์นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น นั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรสายเกินแก้ที่เรารู้สึกสำนึกได้ เราโชคดีขนาดไหนแล้ว และนี่คือ The Death ปีใหม่ โอ้โห เราชอบไพ่นี้มาก โคตรชอบเลย นี่คือดวงตาที่3 เขาปลดปล่อยคุณออกมาแล้ว แสงสว่างดวงตาที่3 และนี่คือ The Death เกิดใหม่ในร่างเดิมขึ้นเกิด The Star ปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วก็อะไรคะ ไพ่ใบสุดท้าย King of นะคะ Pentacle ราชาถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้แฟนโคตรรวย ถึงคุณไม่มีไม่อยากมีคุณก็ต้องมีนะคะ แล้วถ้าเป็นครอบครัวนะคะ คุณจะได้มีเบบีครอบครัวจะมีความสุข ถ้าเป็นครอบครัวที่แบบครอบครัวแต่งงานมีลูกมีอะไรแล้วนะคะ ชีวิตครอบครัวเห็นไหมคะ ครอบครัวมีความสุข The Wheel of Fortune เปลี่ยนไปแล้ว ไพ่นี้คือบอกเลยว่าปี 68 ครอบครัวคุณโอ้โห ปัง รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ร่ำรวย รวยรวยรวย และเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขรับพลังงานแห่งโชคลาภครั้งนี้ไปเลยนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่ บางคนอาจจะได้รับเร็วกว่าปีใหม่นะคะ แต่ภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนเพราะขึ้น The Death รวยรวยเหลือๆรวยล้นรวยจุกๆบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ